สวัสดีครับ มหาเชฟ Channel ครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำน้ำยำสารพัดประโยชน์ รสชาติจัดจ้านถูกปากถูกใจสูตรสำหรับทำขายกันเลยนะครับ วัตถุดิบก็ตามที่เห็นในรูปภาพเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำ recipe ไว้ให้นะครับ มาดูขั้นตอนและวิธีการทำเลยนะครับ จะปั่นพริกกับกระเทียมแยกต่างหากนะครับ ค่อยมาผสมเครื่องปรุงทีหลังนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะมันจะไม่เกิดฟองอากาศและรสชาติมันจะหอม ไม่เหม็นฉุน แล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นครับ นี่ครับปั่นพริกแยกไว้ครับ ตามด้วยการปั่นกระเทียมครับ ปั่นกระเทียมให้พอหยาบเลยครับ ปั่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาใส่โถภาชนะนะครับสำหรับคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ กระเทียมก็พริกผสมเลยนะครับ อัตราส่วนก็จะแนะนำไว้ในคลิปนะครับ แล้วก็ใส่ผงนัวนะครับ ชูรสนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ ปริมาณแล้วก็วัตถุดิบตามที่ดูตวงดูนี่นะครับ ประมาณ1ทัพพีถ้าจะให้ทำเยอะนะครับ ก็ผสมอัตราส่วนเพิ่ม แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้น้ำเชื่อมนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ น้ำตาลที่เห็นเมื่อกี้นะครับ เอาไปเคี่ยวทำน้ำเชื่อมนะครับ เพื่อที่จะรสชาติมันจะได้เข้ากันแล้วก็คนได้ง่ายนะครับ หอมหวานนะครับ เนี่ยครับ ใส่เท่าไหร่เราก็นับเข้าไปนะครับ อัตราส่วนก็จะบอกอยู่ในคลิปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดองครับ 1 2 3 4 5น้ำกระเทียมดอง 5 ทัพพีนะครับ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมะนาวสดนะครับ ใช้ไปเกือบ10ลูกนะครับ รสชาตินะเราก็ชิมดูนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ เผ็ด เปรี้ยวอมหวานนะครับ รสชาติที่ทำนี้ผมมาคลุกเคล้ากับทำสูตรทำขายทำยำวุ้นเส้นนะครับ จะไปยำทะเลหรือจะเอาไปแบบยำที่คุณชอบนะครับ ยำหอยยำอะไรก็อร่อยเหมือนกันนะครับ สูตรนี้นะครับ รสชาติจัดจ้านอร่อยกำลังดีนะครับ เผ็ดกำลังพอดีนะครับ สูตรใส่น้ำปลาร้านะครับ เนี่ยครับ ผมก็ทำยำวุ้นเส้นขายนะครับ ได้กำไรดีลูกค้า ขอบอกว่าทำยำเนี่ยลูกค้าทักมา โดยไม่ต้องไปวางขายนานเลยนะครับ หมดทุกวันครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ เอาไปใช้สูตรทำขายดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มหาเชฟ Channel ขอลาท่านไปก่อน พบกันคลิปหน้า หรือจะไปดูวิธีการทำสูตรนะยำวุ้นเส้นก็ คลิกในลิงก์ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอตัวไปกินยำก่อนครับ
Okay. Yeah.
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าฮักกันแท้ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้นำแหน่เด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ